ครับแฟนช่องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องก่อนหวยออกพี่น้อง เอฟ ซี มืออื่นได้พี่น้อง เอฟ ซี กันเลยจะอย่างเลยสิพยายามรูปแบบแนวทางความฝันบ่
ค่ะความฝันค่ะ คือฝันมันเป็นฝันเป็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็เลยอยากมาอ่าอยากไปฟัง
ญาติพี่น้องเริ่ม
เออมันลืมเพื่อท่านใดอยาก โอ้คือแกจะได้ อ่าหยิบหาลอตเตอรี่เนาะ
อืม
อ่าเพราะว่ามื้ออื่นมันก็จะหายากเลยจังหน่อยอ่าเขาก็ต้องไปหาไว้มื้อนี้สำหรับท่านใดที่
อืม
อ่าตรงกับใจเจ้าของเนี่ยค่ะท่านผู้ชมตรงกับใจเจ้าของเจ้าก็หยิบจับเด้
อืม
อ่าบ่แม่นว่าเฮานำเสนออะไรบ่แม่นหยิบหยิบหยิบเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่า ใช้สติซะก่อนค่ะท่านผู้ชม
ใส่จีก่อนสตาร์ท
อ่าใช้สติก่อนหรือว่าแอดเว้าไปเนี่ยมันอาจจะตรงกับความฝันของของคนหลายๆคนเนาะ อ่ามันเป็นตรงของข่อยแต่เขาก็จะได้ย้ำเนาะถามว่าตรงกับไผบ่ผู้ใดบ่มีแต่ก็สิได้คิดออกค่ะท่านผู้ชม
ก่อนเดินพี่น้อง เอฟ ซี ขอขอน้ำแน่พี่น้องขอให้พี่น้อง
แม่
เอฟ ซี กดติดตาม
ค่ะ
ให้แน่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ เพราะว่าหลายคนหลายคนโอ้ยบอกกดติดตามให้แล้วมาเศร้าหาบ่ซั่นแล้วว่าหาจังได๋ก็หาบ่พอเราอะ
อ่าก็สวัสดีนะคะทางนี้ทางช่อง YouTube นะคะท่านผู้ชม
อ่า
ทางช่อง YouTube เจเอียง Channel แล้วก็ประสบโชค
อ่า
อ่าทางช่อง YouTube กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์กดติดตามให้แอดน้ำได้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
กดติดตามให้แอดได้ค่ะท่านผู้ชม
เหลืออีกสองร้อยสามร้อยกว่าคนหนึ่งพี่น้อง
เนาะ
เอฟ ซี
ให้มันได้เกณฑ์เขาได้ค่ะท่านผู้ชม
เออ
เนาะเขาลงไปแล้วเขาก็ ก็ขอกำลังใจแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อ่าเพื่อเขาฝันดีๆเขาอย่างดีเขาก็เอามาลงให้
กดติดตามไป
สำหรับอ่าความฝันเนี่ยค่ะท่านผู้ชมผู้ใดกดผู้ใดกดให้ผู้ใดกดติดตามกดไลค์แอดแล้วนะ ขอให้มีโชค
งวดนี้เป็นตาหมานดีเลยเป็นฝันงวดนี้เป็นตาหมานดีเลย
อ่ะ มันเป็นฝันฝันเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่ตอนงวดแล้วก็กลางงวดแล้วก็จนว่าเมื่อคืนนี้
อืม
อ่าผู้ฝันเนี่ยผู้ฝันอ่ะแอดฝันมั่งอ่าอาจารย์แหล่ฝันมั่งค่ะท่านผู้ชมอาจารย์แหล่เนี่ยเราจะฝันอยู่
อืม
อยู่ฝันหนึ่งอ่าแอดจะฝันอยู่สองฝันแต่ว่าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมอ่า
อืม อืม
อ่าแอดก็เลยจะมาแนะนำเนาะ
แม่น
อ่าฝันวันที่สิบเก้าเนี่ยฝันวันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นฝันของเป็นเป็นฝันของอาจารย์แหล่
เออ
อ่านี่เป็นฝันของอาจารย์แหล่ <coughs> ฝันว่าแมว ฝันวันที่สิบเก้าเลยค่ะแอดเขียนวันที่ไว้พร้อมเลยค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันเป็นช็อตแมนกันลืมค่ะหันเขาเขียนว่าวันที่สองเขาจะรู้ว่าเขา
ญาติลืม ฝันเมื่อใด
ฝันเมื่อไหร่อ่าฝันวันที่สิบเก้าค่ะแต่ว่าก็ไปออกตำลาวนะคะท่านผู้ชม
เล่านี่ไปเบิดทุกหม่อง
ไปตำลาวแล้วแต่ว่าก็คิดว่ามันจะเลี้ยวกับบ่เลี้ยวค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าบ่เลี้ยวฝันรอบแรกนี่ก็คือฝันอาจารย์แหล่ฝันเนี่ยก็คือโอ้อันแอดฝันเนี่ยก็คือแมว อ่าแมวขาว แมวขาวคาบกระดาษมา
อืม
คาบกระดาษแผ่นใหญ่ทอฝ่ามือเลยค่ะท่านผู้ชมคาบมาคาบมาหลายๆคนก็เหมือนแมวแมวแมวแบบแบบจะขอใช่ไหมคะท่านผู้ชมขอน้ำแมวน่ะนะ
อืม อืม อืม
แมวก็บ่วางให้ อ่าแอดก็เลยได้คำเข้า
อืม
คิดไปจังไดก็สิได้ก็คือพ่อคำเข้าก็เลยปั้นคำเข้านะคะปั้นเข้าอ่าแลกกันกับแมว
อืม
ก็เลยว่าเอามาแลกกันแมวก็เลยวางกระดาษมาใส่มือให้อ่าแล้วมันก็เอาคำเข้าไป
อืม
แต่ว่าแอดเอามาอย่างเบิ่งแบบเนี้ยค่ะท่านผู้ชมมันเป็นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะ
อืม
อ่าเป็นสี่ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยค่ะคืออ่าสองสี่แปดหนึ่งเนี่ยค่ะ
อืม มาดีๆได้พี่น้องชุดนี้
แม่น พอดีตอนแรกมาก็มาออกตำลาวสองสี่ค่ะ
เออ
ออกตำลาวสองสี่
แล้วมาวันพุธก็ออกแปดหนึ่งบ่
อ่า อ่าแม่นพอดีเนี่ยมันออกมื้อวันจันทร์อ่ามื้อวันพุธอีกก็มาออก ทั้งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งแปด
เออ
สำหรับสำหรับความฝันนี่เอ่อแอดว่าสิแล้วแล้วบ่แล้วค่ะท่านผู้ชมบ่แล้วอีก
อืม อืม
อ่ะสิแม่นออกอ่าตำลาวแล้วก็สิแล้วติสั
อืม
บัดนี้ <coughs> บัดนี้ฝันอีกค่ะท่านผู้ชม
อืม
แมวขาวตัวเก่าแหละค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝันวันที่ยี่สิบห้าไปนะ
เขียนวันที่ให้พ่อ
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้าหกมื้อ
อืม
มาฝันอีก มาฝันแมวขาวตัวเก่าแหละค่ะท่านผู้ชมแมวขาวตัวเก่า แมวขาวตัวเก่าเนี่ยตัวเดิมเนี่ยมานั่ง อ่ามานั่งเฮ็ดแบบแบบนี้แหละแบบแอดนั่งแล้วก็เอาขาหน้าเฮ็ดไว้แบบเนี้ยค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าขาข้างนี้น่ะ เราเราเต่งแผ่นกระดาษตัวเลขไว้แบบนี้แหละค่ะ
เป็น
แต่ว่าบ่ได้พับตัวเลขเลี้ยวไปในแดงครึ่งๆอยู่
อืม
แล้วก็พับไว้แบบเนี้ย อ่ามือข้างนี้แล้วอ่าขาขาขาหน้าข้างนี้แล้วก็คุ้ยคุ้ยคุ้ยขี้ดิน
อืม
คุ้ยขี้ดินไปแอดหรือว่าเราเฮ็ดอีหยังแล้วก็ยิ้มเนี่ยค่ะยิ้มปูยิ้มปุ้ยแบบอซอเอาแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วควัดไปควัดไปน่ะรถเป็น ตัวเลข เป็นตัวเลขอยู่อยู่ขาข้างที่เราควัดเนี่ยคือศูนย์หกค่ะ เป็นศูนย์หกที่แอดมองลงไป
อืม
แต่ว่ายุคกระดาษหันมองลงไปหันเป็นอ่าสองสี่แปดหนึ่งคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืม
เป็นตัวเก่า
นี่กระดาษนะ
แมนเป็นตัวเก่ากับฝันแรกเนี่ยเป็นตัวเก่ากับฝันแรกเนี่ยค่ะท่านผู้ชม สองสี่แปดหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเก่า อ่า
ก็ที่ละแอดว่าจะ
ค่ะ
จังว่าบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามหน้าช่องไว้ <laughs> ว่า
บัดนี้ฝันรอบที่สองเนาะว่าเพิ่นมาคุยขี้ดินให้ก็เป็นอยู่มือข้างนึงน่ะเป็นหกศูนย์อ่าอยู่กระดาษที่เราค้ำไว้น่ะเป็นสองสี่แปดหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือฝันนี่ฝันวันที่ยี่สิบห้า
อืม
อ่าตกตอนแรกมาก็มาออกอ่าตำลาว
อืม
สี่หนึ่งอีกค่ะท่านผู้ชม
เออ
สี่หนึ่งอ่าอันนี้ออกสี่หนึ่ง
โหตัวนี้แสดงว่าฝันนี่กินเต็มเลยสำหรับผู้ใดไปตำเล่า
เออ แมน อ่าบัดนี้บ่แล้วค่ะท่านผู้ชมบ่แล้วอีก
อืม
เมื่อคืนเนี่ยอาจารย์แหล่ฝันบัดเนี่ย ฝันเมื่อคืนนี่นะค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นฝันของอาจารย์แหล่บัดเนี่ย
อืม อืม
อาจารย์แหล่ฝัน ฝันว่านอนอยู่น่ะฝันว่านอนนอนอยู่น่ะฝันฝันก่อนสิแกล้งค่ะฝันก่อนสิแกล้งค่ะก็ถือว่าเป็นวันที่หนึ่งเนาะถือว่าเป็นวันที่หนึ่งมื้อเนี่ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจากหกทุ่มไปก็จะเป็นวันที่หนึ่งอ่าแล้วฝันก่อนสิแกล้งบางตีสามตีสี่นะคะท่านผู้ชม
เออ อืม
อ่าแล้วฝันว่านอนนะคะท่านผู้ชมนอนตัวทอดด้วยซี่เนี่ยแล้วค่ะ ไหลออกจากปากเหรอม้วนออกจากปากเหรอแม่นเราบ่มีเขียวบ่กับบ่รู้นะเนาะ
เต็มปากอาญะพี่น้อง
เต็มปากค่ะ แล้วเอาถาดแล้วว่าแล้วเอาถาดมามาลองเอาถาดมาใส่ถาดว่ามันถาดกลมๆเนี่ยค่ะเป็นถาดสี่เหลี่ยม
อืม
ถาดสแตนเลสสี่เหลี่ยมอ่ะเฮ้ยที่คิดฮอดพ่อเลยเนาะเนาะ
คุณพ่ออยู่ดอกพี่น้องเอฟซี
อ่าเป็นสี่เหลี่ยมค่ะท่านผู้ชมอ่าซ้ำนี่แหละซ้ำกระดาษเนี่ยซ้ำกระดาษแผ่นนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเป็นเป็นถาดสี่เหลี่ยมสแตนเลสอ่าแอดก็เลยตีถาดเป็นสี่
เออ
อ่าแอดตีเองนะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเพราะว่าลุงแหล่นะอาจารย์แหล่เนี่ยเราเราตีเลขก็เป็น
แม่น
อ่าส่วนมากก็มีแต่แอดค่ะอ่าแอดก็เลยตีเป็นว่านอนเนี่ยเป็นหนึ่ง
เออ
นอนนี่เป็นหนึ่งค่ะเนี่ย
อืม
แคปหน้าจอไว้อ่านได้เลยค่ะนอนเป็นหนึ่งปากเป็นแปดค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
ปากเป็นแปดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นอายุของเราอ่าอายุมาเอาเนี่ยเอาฝันอีกฝันนั่นมานะ
อายุ อืม
เอาเจ้าคือฝันได้ฝันดีก็ได้กระดอได้ลุงแหล่ก็สิว่าเนาะค่ะเนาะ
ฝันอยู่ฝันกินแหล้วพี่น้องหากินน้ำความฝันนี่ล่ะ
ฝันนั้นผู้ใดมันก็อยากฝันค่ะแม้แต่แอดก็อยากฝันตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วจำความฝันก็บ่ได้ค่ะท่านผู้ชมจำความฝันบ่ได้
อืม
เอ่อบางคนก็คอมเมนต์มาอยู่ค่ะว่าอายุแล้วแอด
อืม
อายุแล้วจากปีอ่าประกาศมาที่บอกมัน
อืม
มันที่ถามอายุเนาะลืมเขียนว่าอายุเนาะอ่าอายุอ่าห้าสิบสามปีอ่าอายุห้าสิบสามปีค่ะท่านผู้ชม
เออ อืม
อายุความฝันอายุห้าสิบสาม
นี่แหละเขาเขามีมีมีคอมเมนต์มาสอบถามอยู่เรื่องอายุนี่แหละพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี
ก็เลยอยากว่าจะให้ให้ถามเลยค่ะเบิ้งแล้วก็เห็นกันเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
เอ่อผู้ใดตีเป็นตัวใดนะคะ
ยกยกขึ้นในบาทใจอย่างยกขึ้นจะบาทจะบาท
อ่า คนจะแคปหน้าจอไว้ถ้าอ่านนะ
เออเพื่อเป็นแคปหน้าจอจังเลยอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไปจะอ่าน
อ่า อ่าแอดตีเป็นอ่าหนึ่งสี่เพราะว่าถาดถาดมันเป็นสี่เนาะเป็นสี่เหลี่ยมเพราะเป็นถาดกลมๆเลยค่ะถาดสี่เหลี่ยมแอดตีเป็นสี่นอนนี่หนึ่งอยู่แล้วนอนนี่หนึ่งอยู่แล้ว
เออ อืม
เอ่อแล้วก็ปากเนี่ยเป็นแปดค่ะ
อืม
ปากเนี่ยแปดแต่ว่าถ้าจะตีเป็นเป็นลุงแหล่เนี่ยลุงแหล่แล้วก็ประมาณหกแล้วเนาะหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งหกอันนี้แล้วแต่ท่านไหนชอบแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
เขาก็ตีไว้เพื่อซื้อๆค่ะอ่าเป็นหนึ่งหกเนาะอายุหนึ่งสี่หนึ่งหกโอ้หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งหก
อืม
แล้วก็อายุห้าสิบสามปี
อืม
มันเข้ากับเลขแมวตัวไหนที่ค่ะท่านผู้ชม
มันมาเข้ากับตัวนี้
ค่ะอ่ะเลขแมวกับนี้หนึ่งแปดหนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่เห็นบ่แอดถึงบอกว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
บ่แม่นเพิ่นมาย้ำให้บ่ซั่นเดะ
เออแอดก็เลยว่าคิดว่าคนมาย่ำเพราะว่าฝันฝันอันเมื่อคืนสุดท้ายเนี่ยแมวขาวนี่คือเอาตีนเหยียบไว้แล้วเด้ค่ะ
เออ
เอาตีนเหยียบแผ่นกระดาษแผ่นอ่าสองสี่สองสี่แปดหนึ่งนะไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วมือที่เรากวัดใหม่ๆนี่เป็นศูนย์หก
อืม
อ่า มือมือข้างหนึ่งเรากวัด
แสดงว่าในความฝันแต่ละฝันเนี่ยมันวนอยู่น้ำสองสี่แปดหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
แม่นมันเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเอ้าหลายฝันเป็นหลายตัวเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม เลขตัวเดียวกันจะฝันอยู่หมุนวนอยู่น้ำตัวนี้แหละ
แม่น นี่สังเกตเบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชมนะมีหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ
เออ
ผิดกันแต่เลขสองแค่นั้นสองหรือเพิ่นอาจจะมาใส่ให้เฮาเอ่อแบบว่า
บัง
บังบังไว้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมบังไว้ก็ได้
อืม อืม
เนาะ
อ่า
อ๋ออันนี้ท่านใดชอบก็จะไปหยิบจับนะคะท่านผู้ชม
อาโชคาหมาในเจียเนาะ
แม่นหาโชคหาหมานค่ะเพราะว่าอายุนี่ห้าสิบสองหรือว่าห้าสิบสามปีค่ะ
อืม
อายุลุงแหล่
อืม
อันนี้ก็ฝันว่าตำรวจจับเพื่อกันเลยค่ะห้าสิบสองกับห้าสิบสามเพื่อเรา
อืม ฝันอยู่ฝันจริงไปหน่อยเอฟ
อ่าอันนี้ฝันวันที่ยี่สิบนะคะ
ซี ทุกท่าน เจียงจดแต่
บันทึกฝันบันทึกฝัน
อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี มายันย่ำพี่น้อง เอฟ ซี ต้องเสียเพิ่นลืมโอ้ยเพิ่นจะว่าข่อยลืมเด้เลขจะฝันเพิ่นแอดเพิ่นว่า
แมน อ่า
มื้อนี้ก็เลยมาย้ำให้พี่น้องเอฟ
เออแต่ว่า
ซีไปพิจารณาเบิ่ง
ตามเขาชอบเนี่ยเขาชอบหนึ่งสี่หนึ่งแปดเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งหกนี่แหละเอ่อแอดมักหลักนี่แหละค่ะ
เออ อืม อ่ะคำว่าเป็นเศรษฐีจะเป็นของ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมก็จะเอียงสิได้ลาไปก่อนอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นยาที่ดีให้เอฟให้ทั้งทีมงาน
แม่นแม่นค่ะ
หาโชคหาหมานสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะ